สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอล BGC เมืองไทยประกันภัยครับมีทีมจากภาคใต้ทีมหนึ่งแล้วครับที่เข้าไปรอในรอบรองชนะเลิศแต่สนามเราเริ่มแล้วครับ สงขลาเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับดูวางยาวเลยครับพี่นั่นโหจะให้กับอุตรดิตถ์หรือพิศพรามครับ เปิดมาครับ จังหวะนี้ได้โขกเลยแล้วโอ้โหมา จังหวะขึ้นโขกของน่าจะเป็นพรเทพเลยครับขออภัยครับเป็นอับดุลฮาฟิดครับแต่จังหวะซ้ำ วิกเตอร์คาบินันก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูอย่างสุภวิทย์อีกครับ เราให้มา ยังได้ลีออนไซโตมีโอกาสได้ ยิงแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับลีออนไซโตครับซัดประตูแรกของ เจ้าตัวในซีซั่นนี้ได้แล้วครับในฟุตบอลถ้วยครับลีออนไซโตโอ้ถือว่าปลดล็อกครับ นี่ครับแลบลิ้นเลยกันเหนื่อยมาหลายเกมนะฮะลีออน ว่าก่อน เอาละครับชานุกรให้สัญญาณเพื่อนครับ ชานุกร เปิดเข้าไปครับแล้วได้โขกโอ้โหลีออนอีกแล้วครับ แต่ยังไม่ได้มีประตูสองอับดุลฮาฟิดผลักอกลงแล้วไอลีออนยิง วิกเตอร์คาบินันยิงโอ้โหชนเสา มา <coughs> จะไอตั้งนานไอไม่ได้ชานุกรล็อกหลบจังหวะนี้มีโอกาสครับชานุกรเปิดอีกครั้งหนึ่ง เราได้โขกยังไม่พ้นอันตราย แล้ว ยังได้อยู่ยังไงพรเทพยิงแล้วโหปัดได้อีกครับ มาสุภวิทย์ครับ เอาละครับกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับครึ่งแรก เอาละครับ สุวิจักรได้โยนอีกครั้งหนึ่ง แล้วได้โขกแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห บุกช็อตแรกๆของ โอ้แม่โจ้ยูไนเต็ดครับแล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นทองชัยอัมพรวิมานเลยครับที่ เบิกสกอร์ตีเสมอให้กับแม่โจ้ยูไนเต็ดเป็น1-1ในนาทีที่46ของการเพื่อนเลยครับสำหรับทองชัย บัสลีโดนจิ้มด้านหลังครับยังได้อยู่เอาเลยครับ เปิดมาอ้าวแล้วไปพลาดครับ แต่โอ้สายวัฒน์ช่วยได้ดีครับพิเตอร์คาบินันโอ้โหพลาดแล้วนะ โอ้เกือบโดนแซงนะสงขลาเผลอๆตามไปสวิจักไปตามไปกดดันแล้วออกมาได้ครับชิมิสุ ลิวาดบังได้หรือเปล่าแล้วได้โขกจังหวะนี้ ก็โอ้แล้วยิงโอ้โหเกือบครับสงขลาโอ้โห แต่ให้ออกมาอับดุลฮาฟิดมองตัวไกลแล้วเปิดโอ้โห มา ถึงเสาไกลครับบัสลีแต่งเข้าในแล้วได้ยิงโอ้โหมา ถือว่าได้ลองจบ เปิดครับหมดเวลาครับตามนั้นนะ เอาละครับสิชน มาคือมาเนี่ยแนวรับก่อนครับ หลังกันใหม่ครับแม่โจ ทุ่มมาอัคเน่โอ้โหน่าจะจบเลยฮะ เอาละครับก็ จบทดเวลา extra time ครับก็จะมีการยิงจุดโทษครับ ก็ ลุ้นกันมันครับ เตะ5 โมงครับ ทุ่มจะช่วยได้อีกหรือเปล่าครับเอาเลยครับของชัยวิ่งมายิงโอ้โหข้ามคานไปดื้อๆครับ คนแรกของ แม่โจ้ก็พลาดไปแล้วล่ะครับ โทษครับ เอาละครับคนแรกของสงขลาโดยอาซิเก้อาคิเน่ครับ อาคิเน่ยิงโอ้แล้วปัดได้ด้วยครับโอ้โหเอาละครับ นี่แหละครับเอาละครับคนที่สอง ได้ยิงครับแล้ว เรียบร้อยครับโอ้ ออกนำไปแล้วครับสำหรับผู้มาเยือนเป็นทางด้านของ วีรชัย ตะเทิงมาต่อหา วิ่งมาคาบินนั่นใส่ไม่เหลือเลยครับลูกนี้ เอาละครับ1-1ครับ ชิมิสุวิ่งมาแล้วยิงไม่เหลือเหมือนกันครับ โอ้โหแข้งจากแดนอาทิตย์อุทัยครับ ซัดให้แม่โจ้ หนีฮะ สวิต บอลเทพวิ่งมาแล้วยิงโอ้โหมา มุมจริง สวิจักวิ่งมาโอ้โหดูครับสะใจครับโอ้โห หนูโต้ทำสมาธิครับ วิ่งมาโหนโต้ยิงลูกนี้โอ้โหก็ไม่เหลือครับนี่ครับท่าอะไรของแกนั่นน่ะโอ้โหนกอะไรอะตัวอะไรอะ ครับเดียวชนะจอนนี้ได้ครับ ชนวิ่งมาโอ้โหนี่ครับเก่าอยู่แล้วครับนี่ครับ จูบตาสโมสรครับทำรบกวนสมาธิครับ บัสลียิงโอ้โหติดเซฟครับ โอ้แล้วจบเลยครับ แม่โจ้ครับมาไกลเอาชนะทางด้านการดวลจุดโทษทางด้านสงขลาไปได้4-4ทีมที่มาเอาชนะสงขลาได้ในรอบหลายนัดครับ โอ้หยุดไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับเมืองไทย ประกันภัยครับ นะครับ